ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัย ขอเชิญท่านเข้าสู่นวัตกรรมการเรียนรู้เด็กปฐมวัย ในมหัศจรรย์สมองสู่การเรียนรู้ Five Color Key Plus กุญแจ ห้า สี ไขการเรียนรู้ผ่านสีสัน พัฒนาทักษะความคิด สมรรถนะ และสุขภาวะสีสันโภชนาการ พัฒนาเด็กปฐมวัย กุญแจดอกที่หนึ่ง สนามเด็กเล่น Playground สนามเด็กเล่นเพื่อพัฒนาสมองน้อยและไขสันหลังให้แข็งแกร่ง ถ้าเด็กได้รับการออกกำลังกาย จะส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้น ทำให้เกิดการเรียนรู้และเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น จะเน้นเป็นโทนสีส้มหรือสีน้ำตาล เพราะจะสร้างความรู้สึกสดใส ร่าเริง ตื่นเต้น ความรู้สึกยินดีที่จะแบ่งปันทำให้เด็กเกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการเสียสละ มีอิทธิพลในการกระตุ้นความมั่นใจ กุญแจดอกที่สอง ห้องเรียนเปลี่ยนสมองคลาสรูม ห้องเรียนเพื่อเปลี่ยนสมองของเด็ก สิ่งแวดล้อมที่แปลกใหม่ มีความเข้มข้น มีสีสันช่วยกระตุ้นให้เด็กสามารถเรียนรู้และจดจำเนื้อหาที่เรียนได้ดีขึ้น ซึ่งจะแยกออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มบริบาลและกลุ่มอนุบาลหนึ่ง จะเน้นใช้โทนสีชมพูเป็นหลัก เนื่องจากสีชมพูจะเป็นสีที่กระตุ้นความคิดความสร้างสรรค์ของเด็ก เป็นสีแห่งความรัก ทำให้รู้สึกอ่อนหวาน ห่วงใย รู้สึกอบอุ่นเหมือนถูกปกป้อง เพราะเด็กในช่วงวัยนี้ต้องการการดูแลเอาใจใส่ กลุ่มที่สอง อนุบาลสองและอนุบาลสาม จะเน้นโทนสีฟ้าและสีเขียวเป็นหลัก เนื่องจากสีฟ้าเป็นสีที่ให้ความรู้สึกสงบผ่อนคลาย ลดความวิตกกังวล สีเขียวเป็นสีที่ทำให้เด็กรู้สึกสดชื่น สดใส ร่าเริง ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ทำให้เกิดสมาธิ และสนใจในการเรียนการสอน กุญแจดอกที่สาม กระบวนการการเรียนรู้แบบ บี บี แอล บี บี แอล Teaching and Learning เป็นการออกแบบกระบวนการการเรียนรู้ โดยเข้าใจสมองของเด็ก ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่จะกระตุ้นสมองน้อย สมองสองซีก และสมองทั้งสี่ส่วน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แบบมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยใช้กิจกรรมต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้สมองของเด็กได้ตื่นตัว สนใจ ท้าทาย การคิดค้นหา ลองผิดลองถูก เรียนรู้และจดจำ จะเน้นโทนสีเหลือง สีส้ม เพราะทำให้รู้สึกสดใส เบิกบานใจ กุญแจดอกที่ สี่ หนังสือเรียนแบบฝึกหัดใบงาน Book and Worksheet ใช้หนังสือเรียนและใบงานที่ได้รับการออกแบบมาให้สอดคล้องกับการทำงานของสมอง เพื่อช่วยกระตุ้นสมองของเด็ก ฝึกให้เด็กคิดทีละขั้นตอน และนำทักษะความรู้ในแต่ละขั้นมาประกอบความเข้าใจในที่สุด จะเน้นการใช้สีสันแบบหลากสีในการจัดการเรียนการสอน เพื่อที่จะกระตุ้นการจดจำเนื้อหา กระตุ้นการอยากรู้อยากเรียน กุญแจดอกที่ ห้า สื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้กระตุ้นสมอง Research and Innovation การใช้สื่อนวัตกรรมที่แปลกใหม่ น่าตื่นเต้น และมีสีสัน มีจำนวนเพียงพอสำหรับเด็กทุกคน เครื่องมือเหล่านี้จะช่วยในการเรียนรู้และกระตุ้นให้เด็กรู้สึกสนุกสนาน พึงพอใจ เกิดความตั้งใจที่จะเรียนรู้ จะเน้นการใช้สีเหลือง ทำให้เด็กจดจำ และกระตุ้นพัฒนาการเรียน เนื่องจากสีเหลืองทำให้รู้สึกสดใส เบิกบานใจ ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ทำให้มีสมาธิ ส่งเสริมการจดจำ และเด็กจะมีพลังงานที่จะกระตือรือร้นต่อการเรียน พัฒบวกสุขภาวะที่ดี อาหารและกิจกรรมสุขภาวะ รวมถึงการเสริมสร้างโภชนาการให้กับเด็ก จะเน้นอาหารที่มีสีสันสดใส เช่น สีแดง สีส้ม สีฉูดฉาด เพื่อเน้นความอยากอาหาร และมีความรู้สึกที่ดีจากอาหารที่มีประโยชน์ ตลอดจนดูแลสุขภาพช่องปากและฟัน ให้เด็กมีสุขภาวะที่ดี พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆต่อไป เด็กปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัย ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านสีสัน โดยใช้กุญแจ ห้า สี และพัฒนาด้านสุขภาวะอย่างเข้มข้น ทำให้เด็กมีความพร้อมในการเรียนรู้สิ่งใหม่ อย่างเต็มศักยภาพ มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย ยกระดับสถานศึกษา ให้มีมาตรฐานเทียบเท่าโรงเรียนชั้นนำ ลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองอย่างแท้จริง ตามรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และแนวนโยบายของรัฐ เพื่อให้เด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพแก่สังคม และประเทศชาติต่อไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ